สวัสดีนะทุกคน อันนี้คือเก็บตกจากวันที่คุณเขาไปเที่ยวเมื่อวันก่อนนะทุกคน แล้วน้องคนนี้นะ ชื่อโซฟียานะทุกคน คุณเขามีถ่ายงานกับน้องนะทุกคน ยังไงก็รอติดตามด้วย
โอ้ยอยู่เกาหลีคนเดียว เหงามาก
แล้วพอหลังจากนั้นนะ คุณเขาก็มีไลฟ์ด้วย เราลงไว้แล้วนะตามไปดูกันได้ แล้วหลังจากนั้นก็นอนพักผ่อนแป๊บหนึ่งก่อน ก่อนที่จะแต่งตัวหล่อออกไปเที่ยวนะทุกคน หลั่นล้านิดหน่อย
감사합니다.
Hi. <laughs> Hello.
ส่วนคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะทุกคน บ๊ายบาย